หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอน ฟันน้ำนม ความรู้สึกกลัวเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้น หัวใจของหนูจีนเริ่มเต้นแรง น้ำตาเริ่มคอเบ้าแต่ก็ต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ นี่คงเป็นอีกสัญญาณหนึ่งของการเติบโต ไม่มีสิ่งใดที่จะหลีกหนีไปได้ หนูจีนยังจำเหตุการณ์ที่หนูจาต้องรีบไปหาหมอ เพราะเลือดไหลไม่หยุดได้ดี และเมื่อคิดว่าตัวเองต้องเป็นแบบหนูจาก็ยิ่งไม่กล้าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้กระทั่งพี่จาหนูจีนเองก็ไม่กล้าบอก ไม่สบายหรือเปล่าลูก แม่ของหนูจีนเอ่ยถาม เพราะเช้านี้หนูจีนเคี้ยวข้าวอย่างช้าๆ จนแม่เริ่มสงสัย หนูจีนละสายตาออกจากชามข้าว แล้วเงยหน้าขึ้นมาสบตากับแม่ ด้วยรอยยิ้มที่กลบเกลื่อนความจริงบางอย่าง รีบกินเร็ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย พี่จาพูดเร่งน้องสาว วันนี้ทั้งวันที่โรงเรียนหนูจีนนั่งดุนลิ้นตัวเองจนไม่เป็นอันเรียน เริ่มแรกก็ดุนลิ้นเบาๆที่ฟันหน้าบน หรือที่คุณหมอเรียกว่า ฟันตัดซี่กลางด้านบน หนูจีนนั่งจินตนาการถึงวิธีการที่จะทำให้ฟันของตัวเองหลุดออกมา ไปหาอะไรแข็งๆกัด แล้วจะหลุดออกมาเองได้ไหมนะ ไม่เอาดีกว่า แค่เคี้ยวข้าวเมื่อเช้ายังเจ็บอยู่เลย หนูจีนคิดจินตนาการว่าตัวเองกำลังใช้ฟันที่โยกกัดลงไปที่กระดูกไก่ เอ๊ะ หรือว่าจะบอกแม่ดี ไม่เอาไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็เอามือมาดึงฟันออกเหมือนพี่จา แล้วก็เลือดไหลออกหมดตัวตายพอดี ไม่เอาไม่เอาไม่บอกแม่แล้วอ่ะ ไม่เอาดีกว่า หนูจีนพูดกับตัวเองในใจ และนึกถึงภาพที่หนูจาโดนแม่เอามือดึงฟันที่โยกออกจากปาก วันนั้นเลือดของหนูจาไหลไม่หยุดจากการดึงของแม่ พ่อจึงต้องรีบพาหนูจาไปหาคุณหมอที่คลินิกหน้าตรอก คุณหมอบอกว่า การดึงฟันของแม่ทำให้เหงือกของหนูจาฉีกขาด แผลเลยเปิดกว้างจึงทำให้เลือดไหลออกมาไม่หยุด คุณหมอต้องทำการห้ามเลือดที่เหงือกให้ คุณหมอบอกว่าคนเราทุกคนโดยปกติจะมีฟันตามธรรมชาติ2ชุด ชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนม ชุดที่2เรียกว่าฟันแท้ ฟันน้ำนมจะมี 20 ซี่ โดยแบ่งเป็นฟันบน 10 ซี่และฟันล่าง 10 ซี่ และฟันแท้จะมี 32 ซี่ โดยแบ่งเป็นฟันบน 16 ซี่ และฟันล่าง 16 ซี่ โดยฟันน้ำนมจะมีขนาดเล็กและจะมีสีขาวกว่าฟันแท้ ฟันน้ำนมจะไม่มีรากยึด มันสามารถหลุดออกเองได้โดยไม่จำเป็นต้องดึงหรือถอนออก ซึ่งฟันน้ำนมของเด็กๆจะเริ่มทยอยหลุดออกไปเองเมื่อเด็กๆมีอายุย่างเข้า6 ขวบ แต่ถ้าเด็กมีอาการปวดฟันหรือเจ็บที่เหงือกก็แนะนำให้พามาหาคุณหมอ ให้คุณหมอดูและถอนออกให้จะปลอดภัยกว่า หนูจีนนั่งคิดไปก็ดุลลิ้นไป จนฟันโยกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หนูจีนดุลลิ้นตัวเองทั้งวันจนฟันโยกเอนเกิน 45 องศา ความกลัวกลายเป็นความสนุก ความเจ็บหายออกไปจากใจ จนกระทั่งเลิกเรียน หนูจีนตัดสินใจว่ากลับไปจะไปบอกแม่ที่บ้าน นี่ หนูจาพูดพร้อมโชว์เงิน10 บาทให้น้องสาวดู เอามาจากไหนอะเจอที่โรงเรียนเหรอ หนูจีนรีบถามด้วยความตื่นเต้น เมื่อเช้าพ่อให้มาบอกว่าให้เราสองคนไปซื้อขนมแบ่งกันกิน หนูจีนอยากกินอะไร หนูจีนคิดอยู่พักหนึ่งก็ตอบไปว่า ไม่กินน่ะ พี่จาอยากกินอะไรก็ซื้อเลย ทำไมอ่ะ หนูจาสงสัย เพราะปกติหนูจีนต้องดีใจมากๆที่จะได้ซื้อขนมกิน ถามไปถามมาก็รู้ว่าหนูจีนเคี้ยวอะไรไม่ได้เพราะฟันใกล้จะหลุด ถ้าอย่างนั้นก็ซื้อไอติมไง ไม่ต้องกัด ไม่ต้องใช้ฟัน พี่จารีบเดินไปซื้อไอติมแท่งใหญ่มาแบ่งกับหนูจา ทั้งสองพี่น้องเดินกลับบ้านพร้อมกัน และกินไอติมในมือคนละแท่ง หนูจีนดูดไอติมเดินคุยไปอย่างมีความสุขตามประสาของเด็กน้อย ความเย็นจัดของไอติมทำให้หนูจีนเผลอลืมตัวไปกัดเนื้อไอติมแข็งๆเข้า ลิ้นของหนูจีนสัมผัสถึงก้อนเล็กๆแข็งๆที่ปนอยู่กับเนื้อไอติมในปากหนูจีน หนูจีนตกใจรีบหยุดเดินแล้วรีบคายก้อนเล็กๆนั้นออกมาดู ใช่เลย มันคือฟันซี่ที่โยกเมื่อเช้า หนูจาเห็นฟันหนูจีนก็ตกใจ เจ็บไหม ไม่ต้องกลัวนะ อ้าปากให้พี่ดูซิว่าเลือดไหลเยอะไหม หนูจาตั้งคำถามถามน้องสาวอย่างตกใจ หลุดออกมาได้ไงอ่ะไม่รู้ตัวเลยไม่เจ็บเลยอ่ะพี่จาดูให้หน่อยว่าเลือดไหลไหมอ่ะ หนูจีนพูดพร้อมกับอ้าปากกว้างให้พี่สาวดู มีเลือดออกนิดเดียวเอง หนูจาตอบน้องด้วยน้ำเสียงที่โล่งใจ <laughs> ในที่สุดหนูก็ฟันหล่อแล้วอ่ะ รีบกลับไปบอกแม่ดีกว่า นี่หนูไม่เจ็บเลยนะไม่เจ็บจริงๆเลยอ่ะ ทั้งสองพี่น้องเดินกลับบ้านด้วยเสียงหัวเราะ วันนี้ทำให้หนูจีนได้รู้ว่าบางสิ่งที่คิดว่าจะเกิดขึ้นมันก็ไม่น่ากลัวเสมอไป